ที่ประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีนายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลได้พิจารณาการเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลที่จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหลังจากการจำหน่าย2งวดแรกจำนวนกว่า5ล้านใบได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนจำหน่ายหมดอย่างรวดเร็วโดยงวดล่าสุดหมดภายใน3วันซึ่งวันนี้ที่ประชุมมีมติให้เพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลอีก2ล้านฉบับรวมเป็น7ล้านฉบับในงวดวันที่1สิงหาคมที่จะถึงนี้โดยจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมนี้หากผลการตอบรับดีเช่นที่ผ่านมาก็จะพิจารณาเพิ่มจำนวนสลากในงวดถัดไปอีก2ล้านฉบับแบบค่อยเป็นค่อยไปและรักษาสมดุลระหว่างสลากใบกับระบบดิจิทัลประชาชนสามารถซื้อสลากตัวเลขที่ต้องการได้ในราคา80บาทมีระยะเวลาในการเลือกซื้อนานขึ้นผู้ขายสลากดิจิทัลก็มีโอกาสขายสลากได้หมดโดยไม่ส่งผลกระทบรุนแรงกับผู้ขายสลากใบส่วนสลากที่จะนำมาเพิ่มในระบบดิจิทัลมาจากสลากในระบบซื้อจองส่วนหนึ่งมาจากสลากของตัวแทนขายที่ถูกยกเลิกสัญญาเนื่องจากนำสลากไปขายต่อทั้งนี้จำนวนสลากที่เหมาะสมในการเพิ่มแต่ละครั้งไม่เกิน2ล้านฉบับและสูงสุดที่จะเพิ่มไม่เกิน20ล้านฉบับภายในสิ้นปีนี้
จาก 5 เดือนจากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสลาก 80 บาทมีอยู่จริง มีอยู่ที่แพลตฟอร์มดิจิทัล 20 ล้านใบ มีอยู่ผ่านโครงการสลาก 80 บาท อีก 10 ล้านใบนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายในปีนี้นะครับจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับเราเชื่อว่า 30 ล้านใบนี้น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับที่ยืนยันว่าสลาก 80 บาทมีอยู่จริงครับ
อย่างไรก็ตามการเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลจะพิจารณาความต้องการของประชาชนผู้ซื้อสลากและต้องพิจารณาถึงระยะเวลาในการจำหน่ายสลากดิจิทัลที่ควรจะมีเวลาในการจำหน่ายตั้งแต่วันแรกจนถึงที่จำหน่ายหมด 7-10 วันเพื่อให้มีเวลามากพอที่จะสร้างกลไกราคาให้อยู่ที่80 บาทสำหรับโครงการจุดจำหน่ายสลาก 80 ที่สำนักงานสลากเริ่มดำเนินการมาเป็นเวลา1ปีปัจจุบันมีจุดจำหน่ายสลาก 80 ทั้งหมด 754 จุดทั่วประเทศและยังมีบางส่วนอยู่ระหว่างทำสัญญาทั้งนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปจะมีจุดจำหน่ายสลาก 80 ทั่วประเทศ 1,077 จุดและภายในปีนี้จะนำร่องขยายจุดจำหน่ายสลากไม่น้อยกว่า 2,000 จุดที่สถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศหากได้รับการตอบรับที่ดีจะขยายเพิ่มต่อไปเช่นกัน เอกวิน กากนิกรายงาน